สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ซึ่งจะเอาไว้รับประทานเองที่บ้าน หรือว่าจะทำมาจำหน่ายก็ได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีเมล็ดทานตะวันนะคะ ดินผสม แล้วก็ถาดเพาะนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราต้องแช่ เมล็ดทานตะวัน ไว้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าประมาณ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เทน้ำทิ้ง แล้วก็หุ้มด้วยผ้านะคะ ทิ้งไว้อีกประมาณ 8 ถึง 12 ชั่วโมงนะคะ เมล็ดทานตะวันเราก็จะเริ่มมีรากงอกขาวๆออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถาดเพาะกันนะคะ เราทำการร่อนดินก่อนนะคะ เพื่อที่ว่า ดินจะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าทานตะวันจะได้แทงรากออกมาง่ายนะคะ ถ้าเป็นดินค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็ทำการร่อนดินก่อน ใส่ดินให้เต็มถาดนะคะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกัน
โรยให้ทั่วๆถาดเพาะนะคะ ใช้เม็ด ประมาณ 2 ขีดต่อถาด
เมื่อโรยจนเต็มถาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใช้ดินโรยทับอีกทีนะคะ บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ
รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นำถาดปิดทับนะคะ ให้ ประมาณ 2 วัน ใช้ของหนักๆปิดทับเพราะว่า เพื่อที่ว่ารากจะได้ลงดิน
ปิดทับไว้ 2 วันนะคะ วันที่ 3 เราก็ทำการเปิดวัสดุที่ทับไว้ออกนะคะ เราก็จะได้ต้นอ่อนทานตะวัน ที่มีความสวยงามนะคะ ตั้งตรงนะคะ ออกสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะเราควร พรางแสงนะคะ ไม่ควรให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ทานตะวันยืด ยืดแล้วก็ยาวนะคะ ไม่ควรจะโดนแสงแดดในช่วงนี้นะคะ ทานตะวันต้นอ่อนนะคะ เป็นผักนะคะที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ มีโปรตีนสูงกว่าถั่วชนิดอื่นๆนะคะ แล้วก็มีวิตามินหลายชนิด ทั้งวิตามิน A วิตามิน E ช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณนะคะ วิตามิน B1 B6 B12 เนี่ยที่ช่วยบำรุงสมองนะคะ ป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ เมื่อครบ 7 วันนะคะ เราก็ทำการตัด ต้นอ่อนทานตะวัน การตัดนะคะต้องใช้มีดที่คมนิดนึง เพราะว่าถ้าเราใช้มีดที่ไม่คมเนี่ย จะทำให้ต้นอ่อนทานตะวันเกิดความช้ำนะคะ จะทำให้เน่าเสียง่าย แค่นี้นะคะเราก็ได้ผักสด ปลอดภัยนะคะ ทานกันได้ที่บ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อในราคาที่สูงเลย เพาะเองได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้ที่เพจของแบ่งปันข้อมูลการเกษตรนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 na na na. You'll be alright, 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 alright.
I'll be okay. Alright, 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 right. Okay.